สวัสดีครับผม EP นี้เราจะพาทุกคนไปชม การแสดงโชว์จระเข้นะครับ จาก EP ที่แล้วเราพาไปชมเที่ยวสวนสัตว์แล้วก็เที่ยว โชว์ลิงนะฮะ ตอนนี้เราพาเรา ทุกคนชม บ่อจระเข้นะครับ ทางเข้าพื้นที่ โชว์จระเข้นะครับ มีจระเข้หลายตัวนะฮะ ตอนนี้เราเดินทางถึงแล้วนะครับ มีคน มาเยอะมากนะครับ
มาแสดงคนเอาไว้ผู้เสียสละเรียบร้อยขอลงพอสักเพียงชั่วครู่ที่ตีต้องมีคู่นักรู้เยี่ยมยา
น้องๆจระเข้ก็ นอน
มีบาจาสิ่งนั้นที่อยู่รอดได้อย่างไรก่อนอื่นนั้นแสดงขอระลึกถึงครูบาอาจารย์สักเพียงชั่วครู่หลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าหลวงพ่อรวยวัดตะโกอิติปิโสวิเสเสอิอิเสเสพุทธานาเวติอิเมนาพุทธาตังโสอิอิโสตังพุทธาติติปิสาธุ
สบายใจแล้ว รอการแสดงนะครับ
แสดงว่าเราทำของคนเส้นทราบเรียบร้อย ลงสู่ตาลาสานาที่โตพื้นบ่อสวนขอเริ่มก่อนวัน ทานเราใช่สัตว์ วันทานเราสร้างเดือนขาที่กรรมการอัดชื่อแฉ นักแสดงเรามาของผ่านผู้ลา การนี้พัฒนาห้าเตะ ผู้ลาในแน่นอนชนะเป็นผู้ถูกกล่าวลา เราสาเสเรียบร้อย เอาคู่มาสหายคู่ใจ รู้ใจกันยามยาก เจอหน้ากันมาทักทายกันก่อน เจอหน้ากันมาทักทายกันก่อนเลย สบายไหม ใจนักแสดงกันเลยทีเดียว ว้าว โอ้ ปักกันเลยทีเดียว เราจะมาชมที่สูงพื้นบ่อ จะชมกัน มองซ้ายและขวามองหาจระเข้กันก่อน ตรงเข้าหาจระเข้กันเลยทีเดียว เราก็ค่อยๆหาจระเข้ออกมาช้าๆแยกจระเข้ออกจากกันก่อน ปากกันเลยทีเดียว เดี๋ยวเราไปตรงไหนครับคุณหมอ โอ้เป็นด้านหน้ากันเลยทีเดียว มาดูกันครับผม เราก็ไม่ล่อช้า สู่พื้นฟอกันเลยทีเดียว มาที่นี่สวยๆนิดนึง จ้าโอ้ สามสี่ตัวนี้พอที่ยังขึ้นมา โอ้ เราก็บอกขอตัวนี้ดูอีกสักหนึ่งตัว เราก็ไม่รอช้า ออกมากันเลยว้าวเว้ย ทำให้กับหาตัว อะไรดีครับคุณบอส ว้าว ว้าวเว้ย ไปมาลงไปข้างล่างตอนนี้ ว้าว ของเรากับทุกจอบทุกคนเลยว้าวมาออกไปก่อนจ้า แย่กันข้างฝ่ายเลยขอไปก่อนเนี่ย ทำให้แสดงว่าเรา มีตัวดูกันเลยทีเดียว มาดูกันดีๆนะครับผม เราจะปวดสายโคตรกว่าเราจะเทตา ว้าวมา กันก่อนจ้าโอ้ยว้าว จระเข้ตกลงขากันเลยทีเดียว ว้าว ออกมาก่อนเลย เอา มาแรกว่า จะยอมออกไปตรงกลางกันเลยทีเดียว เพราะเราก็ไม่รอด จระเข้บาดขาด ว้าว มาก่อน โอ้ ดูแบบนี้ไหวไหมคุณหมอ ขอเสียงปรบมือกันหน่อยครับ เป็นการเสียเวลา เราจะทำการแสดงฉากให้ท่านผู้มีเกียรติได้ชม ตัวแรกของการแสดงนี้มีชื่อว่า โอ้ยทำที่เจอเฮ้ย จ้า ว้าว มาดูกันว่าจะเท่มีเสียงหรือเปล่า ว้าว โอ้เสียงหายสงสัยเจ็บคอ ว้าวเว้ยก็หายทั้งตัวเลยคุณหมอ เราก็บอก
การแสดงโชว์
สบา ย โอเค เขาเรียกว่าจระเข้ ใช่แล้วโอ้ยต่ออะไรครับคุณหมอ มีทั้งหมดกี่ซี่ครับคุณหมอ 还有多少？六个呀，โอเค สวัสดีครับคุณสนับสนุนนี่หาวอาจารย์เกษตรที่เรียนสลาบายอยู่ป้อมยุคคนนี้ที่ว่าสวัสดีพี่น้องที่กันครับ นักแสดง ว้าวโอ้ ตัวนิ้ว อยากอยู่ครับผมสวัสดีครับ ผมชาติต่อไป เราจะนอนบนนั้นเราเรียกลูกจะได้ถ่ายรูป อาวุธที่ออนแบ็กออฟพัฒนา เราที่จะนอนบนหลังนี้มีชื่อว่า โอ้ยครับคุณสมาตาผม ตาผมเที่ยวโค้งข้ามผม เราจะจับแกนนางคุณสมากันสักเล็ก โอเค สบายกันเลยทีเดียว จับ โอ้เฮ้ยเดี๋ยวมา วายใหญ่ ดูกันครับผมสาวผู้ชายที่สวยงามและอันตรายว่าทางที่เราที่จะนอนมาตอนนี้ก็ต้องจะได้ถ่ายรูปว่าทางธรรมชาติของจระเข้ หางไม่ได้มากันเลยทีเดียว แล้วก็เราก็พอพูดกันจับ เรามาชูกันได้เลยนะครับ นักแสดงว้ายใหญ่เอ้ย พร้อมแล้ว นอนทับลงไปตัวเลยบายบาย บายบา บายบาย รอไปที่ไหมครับคุณหมอ ที่ตรงไหนครับคุณหมอ โอ้ยเราตั้งพอกันเลย ไปเลยรับพอนะครับคุณหมอ เราไปเจอกับฟันเยอะ ดูชาติต่อไป เราจะไปกันได้โชว์สไลด์กันแล้วก็จะได้ชม น้องชาวลูกที่จะสไลด์นี้มีชื่อว่า โอ้ย มิสเตอร์ดัมเบ้ เราไม่รอช้าลาจากกันที่มาชาชา หามาเป่าเป่า ลามีสักเล็กน้อยโอเค จ้า จ้า โอเค จุดก่อน รอช้าเดินตรงไปด้านหน้าของผู้ ตับนี่กันเลยทีเดียว จ้า เอาเพิ่มเดี๋ยวเอา ว่าอย่า ดูการข้าว แต่พอเราจะสไลด์ดูกันก็คงจะได้ชมกันเลยทีเดียวก่อนที่นักแสดงของเราจะสไลด์ทำไมครับคุณหมอ ใช้มือเปล่าเปล่า กับผู้จระเข้ท่านผู้จะได้ชมกันเลยทีเดียว ดูชมได้เลยขอแรงโชคเลยว่า ดูที่มือดูที่นิ้วไอ้ยา ขอเสียงปรบมือดังหน่อยครับ ทำนี้จระเข้ขาสองคนเจ็บได้มาเป็นกิจกรรมได้ ขอแค่ สอบครับเม ลงสู่ลาลาซานาพิสูพีก่อนที่มันขอเจ้าก่อน การแสดงซานาเพื่อเรียบร้อย เป็นสิ่งที่ปาก ลงมองความมองซ้ายมองสไลด์ ไปเป็นอะไร ทำไมไม่แก้กันเลย ขอเสียงปรบมือดังหน่อยครับ ว่าที่ทางเกิด เราจะมาดูกันแล้วจะได้ชม ก่อนที่นักแสดงของเราจะสไลด์มาดูชาพิเศษกันก่อนขอโชว์ด้วยนะดูที่มือนักแสดง ว่า เรา มีอะไรไม่รู้บอก ไม่มีครับผม ว่าตามครับคุณบอล มาดูกันนักแสดงของเราจะสไลด์ดูกันทุกจะได้ชมกัน สอบครับเนี่ย ลงสู่ทางหลังซานาที่ดูพีก่อนที่มันขอเจ้าก่อน
ตอนนี้ พี่เขาทำ
ไป
เตรียมตัวนะครับ
ไปถึงที่ปาก
จะ สไลด์โชว์นะฮะ
ลงมองขวาม ซ้ายขอบสไลด์ ไปเป็นกระดาษเย้
สองสะอาด
เก่งกันไปเลยครับโอ้บายบาย
สวยงามมากครับ
บายบาย เก่งจัง ลุยค่ะ เรดี้โก้ ชาติต่อไป เราจะใช้ชีวิตต่อไป เราไปทำความเชื่อและความคิดที่จะรู้จะได้ชมกัน ปากหัวมันจะเสียงเอ้ยจะกลิ่น ถูกพัฒนาไป ต่อไปว่า เลย เราไปดูกันที่ว่าดูว่าเอ้ยเดียวว่า มาถอยไปก่อนจ้า ดูการข้ามผมเป็นสถานที่ยากมากและอันตรายค่ะแต่หาชมกันยากมากกันเลยทีเดียว ถูกพัฒนาไป ตัวที่มันยอดนี้มีชื่อว่า โอ้เป็นกับน้องที่น่าทานผม ดูการของที่น่าป้าชาชา ที่น่าตาที่เป็นบอลที่อ่อนเจ็บปวด ว้าว โอ้ ที่น่า ขึ้นตรงๆกันก่อนจ้า ขึ้นมาไม่ขึ้นมา อุ้มไม่ไหวนะครับผม ต้องลงตรงนี้นะครับผม เพราะเรายังไม่จบที่สนุกสนานกันอีกต่อไป เราจะเรียนให้ดูสวยๆอีกนิดนึง หยุดก่อน จอดโอ้ เราก็ไปลอยชา ที่หน้าป้าชาชา เราคอ โอ้ ยิงบอกว่า คุณหมอ
ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะครับ
ว้า
EP หน้าเราจะพาไปชม
วโอ้ย
การ
ความรักของแท้แน่นอน
แสดงของช้างแล้วก็ สิงโตนะครับ แล้วก็เสือนะฮะ
เอาไว้ในตัวดุๆกันเลยทีเดียว
ชอบคลิปนี้ฝาก
กับไป
กดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ
พอ
ขอบคุณมากครับ
เราก็พร้อมแล้ว โย้ยทำไมเลยมาบายบายบาย พูด ยังอยู่ครับ ว่าพอมีพันเลย เราจะยอมชมที่พวกคุณบ้านกันเลยทีเดียว เราก็พอไปพอมาดูมาดูมาพอแล้ว ตัวลงมาพอ โย้ยทำไมเลยมาบาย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  หน้าตรงนี้ไม่คุณบอก โอ้ไม่ไหวแล้วครับผมสักหนึ่งฉาก ครับสวัสดีครับครับผมจะมาชมและอยากจะที่จะรับแสดงหรือที่ชอบในการแสดงก็เป็นตัวในบอลในการแสดงได้เลยครับที่คนไทยตัวเหลืองต้าไม่เคยที่เกียรติกับไม่เป็นหาดเสี้ยน อะไรเลยครับจากคุณวัดคุณหลวงกันจาก ครับคุณหลวงครับ